ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ต้นอ้อจ้ะ วันนี้น้องต้นอ้อจะมาโปรโมทรีวิวด้วย รถมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะคันรักคันงาม ของพี่ชายน้องเอง เอ๊ะสุดหล่อเป็นภาระมากเลยนะคันนี้คือแบบว่า เชื่อไหมว่าสตาร์ทไม่ติดไม่ใช่ เรามารีวิวเรื่องฟองน้ำซองแดงตัวใหม่น้องใหม่นะคะ นี่อันนี้ต้นอ้อตัดออกมาแล้ว ข้างในมันจะเป็นสีนี้ทุกคน สีมันจะออกเทาๆค่ะ เหมือนกันค่ะทำจากโพลิเมอร์เมลามีนนะคะ เหมือนกันเนาะตัวนี้ เนื้อผิวกับก็เหมือนกับสีฟ้าเหมือนกันเลยค่ะ น่าจะละเอียดกว่าด้วยซ้ำละเอียดกว่าเยอะเลยค่ะทุกคนดูดีๆละเอียดกว่า ตัวนี้ละเอียดกว่าเพราะว่ามันใช้กับสีรถมาลองกันอันนี้ชุบน้ำแล้วนะ นี่ค่ะทุกคน ชี้ก่อนชี้จุดเกิดเหตุก่อนมันจะเป็นรอยสติกเกอร์ที่แบบว่าเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะรักพวกวินเทจพวกอะไรพวกนี้เขาจะก็คือแบบว่า จะเปลี่ยนใหม่อยากเปลี่ยนใหม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นรอยสติกเกอร์นี่เป็นคราบกาว
ไหน
ไหนที่เราไม่ได้พูดนี่ โอ้ไม่เห็นอ๋อนี่ไงโอเค นี่ มันเป็นรอยคราบสติกเกอร์อยู่ ภาพให้เห็นภาพกว้างๆนั่นแหละโอเค มันสว่างเกินอ่ะโทรศัพท์ยัง
กล้องดีเกิน
อ๋อยังพร้อมนี่คือชุบน้ำมาแล้วนะคะ เหมือนกันค่ะ ชุบน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องใช้น้ำยาใดๆ โอเคเริ่ม ลักษณะก็เหมือนกันค่ะ เป็นเหมือนยางลบนะคะ ทุกคน คือพอขัดไปก็จะ หลุดลอกออกไป เล็กลงเล็กลง นี่ และไม่ทำลายสีรถนะคะ ไม่ทำลายรถนะคะ รถของเราเราก็รักใช่ไหมสีเราก็เนาะไม่อยากจะให้มันถลอก นี่ค่ะ พร นะจ๊ะ คือใช้แค่ไหนก็ตัดออกมาแค่นั้นนะคะทุกคน มันออกนะนี่ไง โอเคไหม เอาให้เอี่ยมเลยดีกว่า พี่หนิงมันออกว่ะแจ่มว่ะ ออก สีรถไม่นี่ด้วยพี่หนิงมาดู เฮ้ยไม่เลยไม่กระเทือนสีรถพี่หนิงเลยมาดู ไม่กระเทือนเลยพี่หนิงมาดู แจ่มว่ะ นี่พี่หนิงดูครึ่งนี้เห็นไหม อ่ะดูนี่ เห็นไหม โอ้ป่ะ
ในก็ขัดแล้วขัด
เอานั่นนะเห็นไหมโดนใช้เลยโอ้โหทุกคน
เนี่ย จ้างมาแพง
เออ
ขัดให้หมด
นี่พรีเซนเตอร์คนนี้มีราคานะคะมีค่าตัวนะนี่คือจ้างถูกมากไม่มีราคาเลยดูดิ
ชาเย็นแก้วเดียวพอ
โอเคได้ไป โอเคที่รักได้ละ